สวัสดีครับลายสาระนะฮะสาระน้อยๆ อ่า เดาเอาเยอะๆนะครับผมโอเคนะครับชัดไหม อ่ะนะครับอันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญรูปไข่เต็มองค์นะฮะ เหรียญรูปไข่สมาธิเต็มองค์นะครับอืม ไหนอ่าน พระครูพิพัฒน์ นะครับพระครูพิพัฒน์วิหารกิจนะครับเจ้าคณะอำเภอประจันตคาม นะครับ เจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าอาวาสวัดแจ้งเก่านั่นแหละนะครับ ประจันตคามปราจีนบุรี นะครับผม ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพระดีศรีประจันตคาม นะครับส่วน อ่าเขาเรียกอะไร ส่วนเหรียญเนี่ยอันนี้ไม่ใช่รุ่นแรกรุ่นแรกไม่รู้ว่าปีไหนแต่อันนี้จะสร้างปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะกพสองสามนะครับงาน ที่ระลึกในงานผูก พัทธสีมา ฝังลูกนิมิต นะครับฝังลูกนิมิตปราจีนบุรีประจันตคามนะครับหนองแก้ว วัด วัด อะไรชิงกระชาย นะครับไม่ได้ออกวัด อืมไม่ได้ออกวัดแจ้งนะ ออกวัดชิงกระชายงานที่ระลึก ผูกพัทธสีมานะครับอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกเป็นเนื้อทองแดงกะไหลทอง ลงยา ก็ถือว่าพิเศษอยู่นะนะฮะเนื้อทองแดงนะแล้วก็ชุบทองกะไหลทองนี่แหละนะฮะแล้วก็ลงยาลงยาก็คือสีน้ำเงินนี่แหละ นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะท่านก็เป็นพระที่เรียกนะเป็นพระสุปฏิปันโนนั่นแหละพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อ่ามีเป็นพระที่ มีความเคร่งครัดในวินัยนะครับแล้วก็ เมตตานะครับต่อ อ่า ต่างๆสรรพสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่า ได้รับฉายาว่าเป็นพระดีศรีประจันตคามนั่นแหละ นะครับผมเป็นศิษย์ ของ สายตรงของหลวงพ่ออะไรผมจำไม่ได้ นะครับผม ส่วนวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะเหรียญเนี่ย ดูแล้วไม่ได้ คือไม่ได้มีราคานะครับ ก็ ในพื้นที่ก็อาจจะนิยมนะแต่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับโดยทั่วไปยังไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวอะไรมากไม่ได้เห็นแบบมีราคา นะครับส่วนประสบการณ์ก็คงจะมีในพื้นที่แล้วคนในพื้นที่ก็คงน่าจะแขวนกันเพราะว่าปราจีนบุรีก็ต้อง หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านใช่ไหมฮะเออหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหลวง พ่อจาดวัดบางกระเบาอย่างเงี้ยนะมีเกจิเยอะ นะครับคนก็ก็จะไปนิยมทาง ที่เขาดังที่พระเกจิที่ดังๆกันแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นในพื้นที่ ที่ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดแขวนติดตัวแล้วเนาะนะครับผม ราคาก็เลยอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยนะครับอยู่ในเพจในเว็บก็ขายกันองค์ละร้อยสองร้อยสวยๆหน่อยก็มีสามร้อยไม่เกินเนี้ยนะครับผมแต่ว่าก็สำหรับเป็นเหรียญที่ระลึกครูบาอาจารย์เนาะใครที่มีความศรัทธา นะครับใครที่มีความศรัทธานะครับอยากจะ มีรูปเคารพท่านไว้เป็นที่เคารพบูชาก็นั่นแหละอันก็เก็บเขาเรียกเก็บบูชาไว้ได้นะครับผมนี่เป็นเขาเรียกเป็นเหรียญ ทองแดง กระไหลทองลงยานะก็ทำได้สวยนะ นี่สวยอยู่ นะครับแต่ว่าค่านิยมไม่ค่อยได้ นั้นเท่าไหร่นะครับผม หลังเป็นยันตรีนิสิงเห นะครับยันตรีนิสิงเห นี่ณชาลิติก็มีหัวใจของพระศรีวลีด้วยก็ น่าจะออกไปทางเมตตาแคล้วคลาดเนาะ นะครับผมสิประมาณนั้นดิ <laughs> ประมาณนั้น นะครับคงไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านก็ ละสังขารปีสี่สามนะครับปีสี่สามแสดงว่าเหรียญรุ่นนี้ทันอยู่นะครับอันนี้จัดสร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับปีหนึ่งกว่าๆก็มีนะครับปีหนึ่งกว่าๆก็มีท่านก็สร้างหลายรุ่นเหมือนกันนะครับผมก็ลองไป ค้นข้อมูลศึกษาข้อมูลดูอีกทีนะครับว่าชอบรุ่นไหนปีไหนอันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะผมเห็นเหรียญเป็นแบบ เออเป็นแบบ คือไม่ได้สึกมากเป็นเหรียญสวยปกติผมไม่ค่อยได้ ไอเก็บเกจิอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ว่า เหรียญสวยแล้วก็ราคาถูกไง นี่อยู่ในกองนะอันนี้ยี่สิบบาทนะฮะห้าองค์ร้อยนะครับเสียดาย เหรียญสวยก็เลย ติดมือมาด้วยนะครับผม อ่ะนะครับ ส่วนพุทธคุณก็นั่น จับพลังพระไม่เป็นก็ต้องดีอยู่แล้วแหละนะเป็นพระดีนะพระดีศรีประจันตคามนะครับก็คงจะออกไปทางเมตตาแคล้วคลาดนั่นแหละ นะครับ วัตถุมงคลก็ไม่รู้ว่าท่านไม่ผมไม่ได้เข้าไปดูในทำเนียบวัตถุมงคลท่านนะแต่ประวัติหรือไอ้คนลงเกี่ยวกับวัตถุมงคลท่านเนี่ย ก็ลงน้อย นะครับแต่ประวัติก็พอมีให้อ่านอยู่นะครับเกี่ยวกับ ด้านการพัฒนาวัด นะครับด้านการพัฒนาวัดด้าน เกี่ยวกับ ระดับเขาเรียกนะ ระดับ การนักธรรมหรือขั้นลำดับไอ้เขาเรียกอะไรขั้นยศอะระดับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีให้อ่านอยู่ นะครับ แล้วก็การไปประจำวัดที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีให้อ่านอยู่แต่ว่าการศึกษาพุทธาคมหรือ ประวัติของประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ยไม่ค่อยได้ ไม่ไม่ยังไม่มีให้ลง ยังไม่มีให้อ่านนะครับแต่ว่าก็แต่วัตถุมงคลก็สร้างกันมาหลายรุ่นอยู่นะครับหลายรุ่นอยู่ก็ถือว่า ก็ถือว่าต้องดีแหละต้องมีประสบการณ์นะครับถึงได้ออกมาเหรียญหลายรุ่นเนาะต้องให้คนพื้นที่เขา เล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน นะครับผมก็ <laughs> ไม่ได้ลงเจาะข้อมูลอะไรเยอะเพราะว่าเนื่องด้วยเป็นพระย่อยด้วยนะครับวันนี้ก็ลงให้ชมเฉยๆนะครับเผื่อมีคนเขา สนใจ เกี่ยวกับเหรียญประเภทนี้เนาะนะครับผม ก็เรียก รูปไข่เต็มองค์รูปไข่สมาธิเต็มองค์นะครับนี่ แบบนี้ นะครับส่วนมากคนก็นิยมนี่แหละเหรียญรูปไข่สมาธิเต็มองค์เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์เหรียญเสมาอะไรอย่างเงี้ยคนก็ประเภทเหรียญนะคนก็นิยมแบบอย่างนี้แหละโดยเฉพาะรูปไข่ครึ่งองค์ครึ่งองค์นะเต็มลองลองมาก็เต็มองค์ นะครับผม เอาสลับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปเนาะนะครับวันนี้ก็ชม เขาเรียกอะไรพศลึกใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าความ นิยมโดยทั่วไปก็อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากนะครับแต่ในพื้นที่ผมคิดว่า นิยมแน่นอน นะครับแต่นอกพื้นที่ก็อย่างว่าแหละครับพระเครื่องพระเกจิเยอะมากนะครับก็เขาก็จะ เขาเรียกอะไรเช่าหากันเป็นสายๆเก็บกันเป็นเขาเรียกสายๆเขาเรียกสายนู้นสายนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับผมเอ้านะครับถ้าชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองเรื่องพระเครื่องเนาะนะครับผม โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจน้อยในการ ไปเขี่ยกองหาพระมาโม้กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ